โอ้มันกินได้ยังก็เปลืองนะเนี่ย
อยากกินนั่นอยากกินนี่
ให้ไม่เอาเหรอ
อันเดียว
กูได้กินได้ด้วยอันนี้อัลมอนด์อัลมอนด์อัลมอนด์เต็มเลย อัลมอนด์เวทอัลมอนด์
ของใครแม่เหรอ
แม่
ไม่ได้ขอช้อนเล็กได้ไหมเดี๋ยวมันจะมีช้อนเล็กให้
ปูเนี่ยไหมเนี่ย เอาอะไรอีกนี่มา เอาไหมให้
โอ้ยมีแต่คนแย่งอาไปหมดเลยอ่ะ อาก็ชอบอ่ะเชอรี่อ่ะ
ปุณกินเชอร์รี่ให้ดูหน่อยดิ
กินเชอรี่อากี้กูก่อน
เช็ดนี่ถือไว้ถือไว้
กินลูกไหนอ่ะ ลูกเดิมเหรอ
ลูกใหม่แล้ว
อาโชว์เชนเชอรี่เลยโชว์
เข้าปากเลย
มันยังไม่กัด
อร่อยเหรอ
กลัวหมด เคี้ยวดังไปไหมอะคุณ
พออะไรอ่ะ
เบาๆไม่มีมารยาท
ไม่ให้เหรอ
เอากล้วยป่ะ เอากล้วยป่ะ กล้วย มีประโยชน์